คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี และเมากัญชาควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในช่อง TEX ZED นะเพื่อนๆ มาเราอยู่กันในเกมโลมาเช่นเคยนะครับผมวันนี้ พี่หมาจัด30,000เลยนะครับเปิดหัวนะเพื่อนนะ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่าด้วยนะครับผมมา ทุนเยอะแล้วนะครับรอบนี้ เอาให้เอ้ยโลมาก่อนดิ โอ้โห โลไม่มา มาครับ รอบแรกขอ1เท่าตัวพอนะครับผม สวยงามสวยงาม โอ้โห โบนัสมาโคตรเร็วเพื่อนๆเอ๋ย มา โบนัสมาอย่างเร็วอะครับ โอ้โล3อันว่ะ ช่วยไม่ได้นะครับโลมา3อันแบบนี้นะ โอ้โห โล3อันไป จบจบ เฮ้ย ไม่ได้ฟันนะ โอ้โอ้โอ้ยโบนัสมาแต่ไม่ได้ฟันนะเพื่อนๆนะ เฮ้ย นะครับลุยต่อ กดแป๊บเดียวโบนัสมาแล้วอ่ะเพื่อนๆ เออ แต่ลายสวยแบบนี้นะ พี่ม้าขอจัด1,500เลยแล้วกันนะครับ ไป ก็ลายมันได้อ่ะครับผม ก็ลายมันได้อะครับมา โบนัสมาอีกสักรอบ ขอร้อง เสียดายว่ะดาบเพียบเลย ดาบโล่โอ้โหดาบแล้วโล่มาแบบนี้นะ โอ้โห บิ๊กวินเน่ดาบแล้วโล่มาแบบนี้ แป๊บเดียวเองครับ1เท่าตัวเราชิวๆเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหมันแตกแล้วมันก็ดูดยาวเลยว่ะ โอ้แป๊บเดียวเองอ่ะเพื่อนๆ โล่แตกอุ้ย <laughs> จังเบอร์ครับจังเบอร์ลง750ก่อนจังเบอร์ครับโอ้ย โหโลมาแบบนี้หวานเจี๊ยบ โอ้โหดันถึงแสนไหมเนี่ย โอ้โหแล้วดูดิครับ แม่งแตกเอาแตกเอาเลยนะ กด750พอนะเพื่อนนะ โอ้โหแล้วดูมันไหลดิ <laughs> โอ้ยโคตรงาม โอ้โห มีแตกนอกแตกในตลอดนะครับ 100,000ถึงไหมครับมาเพื่อนๆ อีกนิดเดียวนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามพี่ม้าให้ด้วยนะครับผม โอ้โหมา ตอนนี้เรากำไรประมาณ 54K นะเพื่อนๆนะ สวยงามเลยครับ รอบแรกเราก็ฟันซะแล้วนะเพื่อนๆนะ เต็มเครื่องไปอีก 750ไป20ทีเลยนะเพื่อนๆยาวๆครับ มา โอ้โหแล้วลายนี้แม่งแบบว่า ไม่ฟรีอีกตามระเบียบ โอ้โห ไม่ขึ้นแสนว่ะยากว่ะ น่าจะยากนะครับเพื่อนๆ อือหือยาวเลยว่ะ อุ้ยเต็มข้อไปดิครับ โอ้โห ไม่ฟรีให้หน่อย มา อีก15,000นะเพื่อนมา ขอเถอะครับ ขอละ โอ้ย จังเบอร์ <laughs> จังเบอร์มา อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ทำได้หรือเปล่า มันแลยากนะเพื่อน อืม โอ้ยขอเถอะ ขอร้อง โอ้ โอ้ย โอ้โหไม่มาแล้วผมมองแล้ว ผมมองว่ามันไม่มานะเพื่อนๆ ถ้ามันมามันมาแล้วล่ะ อุ้ย ฟรี และก็ยังไม่ฟรีครับผมโอ้โหเหนียว เหนียวจัด เดี๋ยวผมลอง เช็คดวงสักอีกทีนะเพื่อน1,500ครับมา มาเหอะ สวย <laughs> <laughs> 3,000เพื่อนๆมา โอ้โห โอเคครับ ยังอีกนะเพื่อนอะไรวะเนี่ย 1,500โอ้โหขอเหอะ ขอละ โอ้ย เท่าไหร่วะยังอีกนะเพื่อน ทีนึง โอ้โหทีเดียว 3 ที ยังเลยว่ะเพื่อนๆดันยากจังวะ โอ้ เฮ้ยขอ โล่โอ้โห ยังอีก สวยงามเลิก <laughs> สำเร็จแล้วครับมาอีก2 ที ตัดเศษไป สำเร็จแล้วนะครับเพื่อนๆวันนี้นะตามเป้าหมายนะครับผมโอ้โหดันขึ้นแสนนะครับ <laughs> ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามพี่ม้าไว้ด้วยนะครับผมแล้วมาเจอกัน รอบเย็นนะเพื่อนรอบนี้พี่ม้าไปก่อนนะครับสวัสดีครับ